สวัสดียามมื้อเช้าพี่น้อง มาให้อาหารกบครับ กำลังสิเริ่มหนาวร้อนครับ กบกำลังสิเริ่ม กบผมกำลังสิเริ่มกินหัวอาหาร กินหัวอาหารแบบนี้มันก็มีกำลังใจเนาะครับเนาะ กบกินอาหารมันจะได้ใหญ่ไวๆ ช่วงหลังหลังอะหั้น โอ้ยครับ ท่วมหน้าหนาวกบ ถิ้มหัวอาหารให้กบก็บ่กินหัวอาหารให้ผมครับ หัวอาหารลอยเต็มนี่ มีมื้อสองมื้อนี่ล่ะครับ กบเริ่มกินหัวอาหารดี กระชังนี่ ช่วงหน้าหนาวตายก็มีครับพี่น้องเอ้ย ตายมื้อละตัวผมก็เสียดายหลาย ว่าเรา รุ่นนี้ผมซื้อตัวละสามบาทพี่น้องกบ ตัวละสามบาท กว่าสิใหญ่มาได้กินก็โอ้ครับ หลายเดือนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ผ่าน เพิ่งผ่านหน้าหนาวมา แต่เดี๋ยวนี้กำลังสิเริ่มหนาวมาอีกแล้วครับ ลมดีดีมาแล้วมื้อนี้ ผมได้คิดยากอยู่นี่ กบกำลังสิกินหัวอาหารแหมครับ ทั้งทั้งมื้อวานร้อนร้อนเดะครับ ร้อน อากาศร้อนผมก็ดีใจหมด ผมก็ว่า โอ้ย กบสิได้กินเริ่มกินหัวอาหารแล้วเด้ เพราะว่ามื้อวานนี้ผมให้หัวอาหารเพิ่นก็กินเริ่มกินดีดีแหมครับ ผมละหมั่นให้เดะครับ คันมันกินดีแล้วก็หมั่น ผมว่าประมื้อหนึ่งประมาณห้าเที่ยหกเที่ยล่ะครับ เอาหัวอาหารให้ มันก็บ่เปลืองนะครับเนาะ เพราะว่ามันก็ถ้วยหนึ่งจั่งซี้ ถ้วยตาไก่เรานี่เราก็ได้ให้มันกินตั้งหลายคาบแหมครับ ผมว่าได้หว่านตั้งสามสี่เที่ย บ่ต้องรอหน้าเดือนหกเด้อครับ เดือนสี่เดือนห้ากบก็ร้องเด้อครับเด้อ <laughs> แต่ก่อนบ้านเราเนาะ อยากฟังเสียงกบร้องต้องฟังหน้าฝน หน้าฝนหน้าเดือนหก กบออกมาไข่ร้อง เดี๋ยวนี้เดือนสี่เดือนห้าก็มีกบร้องเด้อครับเด้อ เพราะว่า <laughs> เพิ่นสิได้กิน เพิ่นได้กินหัวอาหารเด้อครับ เพิ่นก็อารมณ์ดี เพิ่นก็ร้องไปนำ กบรุ่นนี้ผมว่านี่ประมาณ ผมมาเลี้ยงมาโทมหน้าหนาวนะครับ กบรุ่นนี้ก็ประมาณได้สี่เดือนดีครับนี่สามเดือน กบเพิ่งโตส่ำนี้ครับ มันก็ทันได้กินหัวอาหารเนาะครับเนาะเพราะว่ามันก็ ผมซื้อมาจั่งซี้ก็ซื้อเข้าใจอยู่ครับซื้อมาโทม หน้าหนาว คนขายเพิ่นก็บอกดีว่าโอ้ยต้องทำใจเด้อครับเด้อ ถ้าจะเลี้ยงกบ อ้ายเลี้ยงกบช่วงนี้มันหน้าหนาวมันกบบ่กินหัวอาหารนะครับเด้อมันจะใหญ่ยาก ผู้ขายให้ผมเพิ่นก็บอกอยู่เดะครับแต่ผมก็ อย่าเอามาเลี้ยงนะครับเนาะ เราก็ต้องยอมรับนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังกินหัวอาหาร อีกกระชังหนึ่งก็เพิ่นครับ ถัดไปก็ กระชังนั้นมีแต่นอนครับ ที่หัวอาหารบ่คือกระชังนี่เด้ครับกระชังนี่กินดีดีกระชังนั่นเพราะว่า ครึ่งหนึ่งเป็นบกแล้วครึ่งหนึ่งเป็นน้ำคือกันแม่นี่แหละครับ ส่วนใหญ่ก็กระชังนั่นขึ้นมาอยู่แต่ข้างบกบัดครับถิ่มหัวอาหารให้ ก็ลอย ลอยเต็มน้ำอยู่ครับเพราะว่ามันก็ แต่ว่าก็สังเกตบางยามเราบ่อยู่ หัวอาหารก็อันที่ลอยๆก็บ่มีเดะครับสงสัยมันจะลงไปกินเนาะครับเนาะ เพลินดีครับพี่น้องเอ้ย ถ้ามานานได้ใหญ่เนาะ ดินฟ้าอากาศก็ยอมรับล่ะครับเบิ่งครับ ลมวีวีมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย กบผมกำลังสิเริ่มกินหัวอาหารก็มา ลมมาอีกทั้งบดครับคือฝนจะตกอีกโอ้ยสมาหลาย บรรยากาศหลายอากาศก็ได้แปรปรวน เป็นหนาวๆครับมื้อนี้ นี่แล้วครับแต่ละมื้อ กระชังกบ กระชังปลา ตรงพู้นก็กระชังสุดๆก็กระชังปลานิลครับ เพราะว่าผม จับอยู่นำ สาเนี่ยเอามาใส่ไว้ครับยาม ลูกค้าเพิ่นมาซื้อเราก็ได้ ได้ตักให้เลยนะครับเพราะว่าผมกระชังสุดๆผมก็ เอา ปลานิลมาไว้ครับ นอกนั้นก็สามสี่กระชังก็คือปลานิล ปลาดุกครับกระชังปลาดุก กระชังน้อยๆหนึ่งผมก็ เอาปลาขอนช่วงอัน ช่วงนั้น หน้าเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าว หน้าเกี่ยวข้าวแล้ว ปลาขอนก็ผมก็เอามาปลาเข็งมาเก็บใส่กระชังไว้ครับ เอาหัวอาหารก็กำลังสิเริ่มใหญ่ครับ ที่แรกผมก็คิดว่ามันสิบ่กินนะครับเนาะ มันก็กินอยู่กับหัวอาหารมัน ผมตักขึ้นเบิ่งก็ ประมาณสิโตส่ำนี้แหละครับนี่ เริ่มโตใหญ่แล้ว นี่ส่ำนี้ล่ะ ปลาเข็ง ก็ ถ้ากินยามพู้นนะครับ ปลายปลายเดือนห้าครับปลาเข็ง ถ้าปิ้งถ้าป่นนะครับ นี่แหละครับ แต่ละมื้อแต่ละวันข้างบนก็เป็น ไก่ ดีใจครับมื้อนี้กบ สองสามมื้อมาดีใจครับ กบผมกินหัวอาหาร โอ้ย ผมบ่อยากให้หนาวเด้อครับเดี๋ยวนี้ มัน กบผมบ่ได้กินหัวอาหาร นี่มีบักมี่ผมเกิดหน่วยนะครับ นี่ครับ ปลูกมีไว้ขอบสา หน่วยใหญ่เติบแล้วครับ สองหน่วย นี่ไหมครับ มันคือชอบเป็นแบบนี้ครับนี่ มันชอบเป็นหน่วยดำๆ ผมก็เอาออกเรื่อยครับนี่ จงให้มันไว้อันหนึ่ง มึงครับ มันจะเป็นหน่วยดำๆ มันบ่จับให้ผม โอ้ย ผมเสียดายอีหลีครับ มึง ข้างบนเป็นหน่วย เป็นหน่วยดำๆหมดเลยครับ เบิ่งมันสิเป็นแบบ ขวนหลุดจั่งซี้ไปเลยครับ มันสิมีนวลบ่ครับ <laughs> ปีแรกครับเพิ่งอั่น บักมี่เพิ่งจับ จุดเที่ยก็เป็นหำเป็นนี่ก็โลนถิ่มซื่อๆครับ มีปีนี้แหละจับครับ โอ้ย อดแต่สิหนาวหลายเนาะ ลมบีบีล่ะพี่น้องเบิ่ง พู้นล่ะครับ เสียงนาผม นี่ก็รถแล่นไปแล่นมา พอผมบ่ค่อยได้เข้าไปในบ้านครับ รถก็แล่นไปแล่นมา เพราะว่าหน้าเถียงนาผมก็ถนนคอนกรีต ของหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งของตำบลหนึ่งครับ แล่นมาหาหมู่บ้านผม ก็เลยได้อยู่เถียงนาล่ะครับ บางเที่ยมันก็แวะซื้อปลานะครับเนาะ เพราะว่าผมเห็นผมติดป้ายอยู่หั้น ป้ายอยู่ประตูเนี่ยแหละครับ ป้ายขายปลา นี่ครับช่วยกันมาติด อุดหนุนนะเด้อครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆครับ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อครับ สวัสดีครับผม